สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Nui youtuber
Nui youtuber นะพี่ที่ขายส้มตำอยู่ข้างหน้าปากซอยอะนะ
โอ้โหไวมากส้มตำปูปลาร้าสักจานไหมล่ะ <laughs> วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องราวแรงบันดาลใจ ของความมีสติสมาธิและความแม่นยำ อ่ะตอนนี้เราก็มาอยู่กับจอมนักยิงธนูอาชีพสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เดี๋ยวพี่ถามจอมหน่อย ตรงเนี้ยจอม ปัจจุบันนี้เป็นทีมชาติอยู่ด้วยใช่ไหม
เป็นครับ
เออเป็นทีมชาติด้วยเป็นครูสอนด้วยเป็นทีมชาติด้วย
เป็นครูสอนครับผม
เริ่มต้นมายังไงกับอาชีพนักยิงธนู
เริ่มต้นเลยคือ ก่อนหน้านี้เป็นนักกีฬาทีมชาติปีนหน้าผาครับ
อ๋อ
แล้วก็กระเถิบมาเป็นโค้ช
ก็เถิดมาเป็นโค้ช
ในช่วงที่เป็นโค้ชนะฮะก็มีพี่ในวงการปีนหน้าผาซึ่งเป็นนายกสมาคมปีนหน้าผาแหละ
อืม
มาพาผมไปเรียนที่สนามยิงธนูแห่งหนึ่ง ให้ผมไปลองเล่นดู
อ่า อืม
ซึ่งตอนนั้นพอไปลองยิงแล้วก็เรียนจบเสร็จปุ๊บผมก็จบเลยไม่มีความรู้สึกว่าอยากจะเล่นกีฬานี่เพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ extreme มันน่าเบื่อ
อืม
ก็เลยทิ้งมันไปเป็นปีเลยจนได้ไปทำงานที่พัทยา
อืม
ก็ค่อนข้างว่างนิดนึงแล้วก็ผมมีธนูอันนึงซึ่งเป็นธนูโชว์เนี่ยฮะ
อืม
ลองเอามายิงเล่นดู
อ่า
มันจุดประกายตรงนั้นก็คือ เป้ามันก็ตั้งที่เดิมอ่ะ
อ่า
แค่10 เมตรเนี่ยทำไมมันยิงไม่เข้าที่เดิม
อ่า
มันก็เริ่มแบบเริ่มท้าทายตัวเองแหละ พอมีเวลาก็เลยติดต่อมาหาที่พี่ที่กรุงเทพว่าอยากได้มือสอง
อืม
อยากได้ธนูมือสองอะไรเงี้ย
อืม
ก็เริ่มหาซื้อมือสองมายิง แล้วพอมันมีโจทย์อีกโจทย์หนึงก็คือ เราเคยเป็นทีมชาติปีนหน้าผาแล้วโจทย์ในใจก็คืออยากรู้ว่าเราจะไปถึงที่เท่าไหร่ของประเทศ
อ่า อืม
ในระยะเวลาที่ไม่นานเนี้ยเขาจะมีการคัดตัวทีมชาติแล้ว
อืม
เราก็เริ่มฝึกซ้อมโดยเริ่มจากการดู YouTube เนี่ยฮะ
อืม
แต่จะมีพี่คนหนึ่งเนี้ยสอนเบื้องต้นให้ผมก่อนตอนอยู่กรุงเทพ
อืม
แล้วผมก็เอาเบื้องต้นนั้นมาดู YouTube ด้วยยืนยังไงเล็งยังไงเงี้ยก็ฝึกตัวเองในป่านะอยู่ในป่าก็ยิงธนูอยู่ในป่า
อืมอืมอืม
จนได้มาคัดตัวทีมชาติครั้งแรกก็เริ่มติดเลยติดอันดับสอง
เป็นอันดับสองเลยทีแรกนะโอ้ไม่ธรรมดา
อันดับสองของประเทศเลยครับ ครับ
แรงบันดาลใจมันมาจากไหน
แรงบันดาลใจมันจากแค่ตรงนั้นเลยครับอยากรู้ว่าเราจะไปได้ไกลที่สุดเท่าไหร่
อ๋อ
เราอยากจะรู้ว่าศักยภาพเราอาจจะไปที่เท่าไหร่ของประเทศแค่นั้นเองคิดแค่แต่ตอนนั้นน่ะไม่ได้อยากเป็นทีมชาติครับเพราะเรารู้สึกว่า
อืม อืม
ในประเทศบ้านเราเนี่ย ผมเคยเป็นทีมชาติปีนหน้าผาผมรู้แล้วว่ามันเลี้ยงชีพตัวเองไม่ได้
อืมอืม
มันยากที่จะ ดำเนินชีวิตในเส้นทางเนี้ย
ต้องมีอาชีพอื่นประกอบด้วย
ใช่ครับ
อืมแล้วเสน่ห์ของการยิงธนูเนี่ยมันอยู่ตรงไหน
มันใช้ถ้าให้เทียบผมเล่นกีฬา extreme มาเนี่ยปีนหน้าผาเนี่ยเวลาแข่งเนี่ยมันต้องใช้ใจ กับความบ้าคลั่งในการที่แบบจะกระหายที่จะชนะมากๆเลย
อ่า อ่า
แต่ธนูเนี่ยฮะใช้ใจยิ่งกว่าแต่ต้องไปสยบในความรู้สึกว่าเราอยากชนะ
อืม
ถ้าเราอยากชนะเมื่อไหร่ปุ๊บเราแพ้ทันทีเลย
อ่า
เพราะว่ามันจะพังหมดเลยสิ่งที่เราซ้อมมา
อืม
มันต้องสมาธิสุดๆพี่ต้องลงให้ลึกที่สุดเลย
อืมคือต้องจิตใจนี่ต้องนิ่งต้องแบบสมาธินี่ต้องแบบ
ใช่ครับมันเป็นกีฬาที่เล็งเป้าแล้วคือมันธนูเนี่ยคือจะเล็งยากกว่าปืนแน่นอนปืนเนี่ยก็คือเขาจะเป็นศูนย์ของลำปืนอยู่แล้วเนี่ยก็เป็นแท่งๆยกขึ้นมา
ที่ พี่พอนึกออก อืม อ่า อ่า
ความนิ่งก็อยู่ที่ตัวคุณเองแต่ธนูนี่มันต้องใช้แรงด้วย
อืม อืม
บวกกับแรงแล้วก็ ใช้สมาธิมหาศาลเพื่อไปเคลื่อนไหวจุดเล็กๆเนี่ย
อืม
ที่จะเล็งเป้าตรงนั้น
ง้างไว้นานๆนี่ก็ล้านะเพราะมันเป็นสปริงดึงเราแล้วดึงไม่งั้นมันถีบลูกออกไปได้ไม่ไกล
ใช่ฮะใช่ ใช่ฮะใช่ ใช่ครับเสร็จปุ๊บพยายามใส่เข้ามา โอเคมือไว้หลังไก ซ้าย
มันไม่ล้า
นิ้ว
อ่า
ชี้ไว้หลังไกครับข้างล่างครับ ปึ๊บยก step หนึ่งยกดึง ดึงครับดึงมาเอามือไว้ใต้คางนี้ โอเคพร้อมแล้ว
เข้าทางไหม
ครับ
โอ้โหไวมาก ทีนี้เนี่ย ระหว่าง การเดินทางในอาชีพนักยิงธนูเนี่ย มีปัญหาติดขัดอะไรมั่งไหม มีอุปสรรคอะไรมั่งไหม
ก็มีเรื่องอุปกรณ์ครับ
อืม
ส่วนตัวผมเนี่ยไม่มีเงินพอที่จะ support ตัวเองครับเพราะอุปกรณ์มันแพงแต่พอฝีมือขึ้นมาถึงระดับเนี้ยก็จะมีผู้สนับสนุนน่ะแต่ไม่ได้เป็นทางการไม่ได้เป็นบริษัท
อ๋อค่อนข้างแพง อ่า
ใหญ่โตครับจะมีพี่ที่เป็นมีบริษัทเล็กๆก็คอยช่วยเหลือแล้วก็มีพี่ในวงการเนี่ย
อืมอืม
ซึ่ง ว่าง่ายๆไม่ได้สปอนเซอร์เลยคือซื้อมาให้เรายิงเลย
อืม
แค่เขาเชื่อว่าเราจะไปได้ไกลกว่าเนี้ยเขาก็ซื้อคันธนูอันใหม่มาให้เรา
เออ คือมีสปอนเซอร์นั่นแหละเขามั่นใจเขาก็สปอนเซอร์
อ่า
ทีนี้จอมมีอีกอาชีพหนึ่งก็คือเป็นครูสอนยิงธนูด้วย
ใช่ครับ
อ่าตอนนี้สอนอยู่ที่ไหน
สอนอยู่ที่ Archery Club ครับ RCA อยู่ที่รามคำแหง21เนี่ยครับ
อ๋อเดี๋ยวจะมีลิงก์ ข้างล่างนะใครสนใจก็ไปตามกันเอาเองแต่ตอนนี้เดี๋ยวจะถามว่าจะฝากอะไรถึงพี่ๆน้องๆเพื่อนๆที่สนใจอยากจะมาเป็นเล่นเป็นงานอดิเรกหรือเล่นเป็นกีฬาอาชีพจริงจังเลย ยังไงมั่ง
คือมันเป็นกีฬาที่ไม่เหมือนกีฬาประเภทอื่นฮะไม่เหมือนกีฬาทั่วไปที่หาเล่นกันง่ายๆฮะ
อืม
ก็คือถ้าอยากลองให้มาลองที่สนามยิงธนูต่างๆเนี่ยครับเขาจะมีครูสอนให้มีอุปกรณ์ให้มันก็จะปลอดภัยกว่าเราไปหาซื้อตามห้างแล้วไปยิงเองแน่นอนครับ
อืมอืมอืม
แล้วก็จะมี บอกกฎความปลอดภัยทุกอย่างถ้ายิงอะไรยังไงเนี่ยเขาจะมีสอนนะ
ก็คือเขาก็สอนนั่นแหละ
ใช่ครับก็อยากให้มาลองดูครับบางทีเราอาจจะค้นพบตัวเราเองว่า เราอาจจะเก่งกว่าผมอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเพียงแค่คุณยังไม่เคยลอง
เออ อืมอืม
ถ้าคุณได้ลองคุณอาจจะเป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยหรืออาจจะไปอยู่อันดับโลกเลยก็ได้ฮะ
เออ เออไม่แน่นะเออต้องลองดูไม่ลองไม่รู้เออว่างั้นอ่ะโอเควันนี้ก็เท่านี้แหละกับจอมนักยิงธนูอาชีพสวัสดีครับ
ต้องลองดูครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
ฝากกดติดตามให้ด้วยนะ